วันนี้จะไปไหนคะ
มาลุก
วันนี้คุณแม่ลูกจะพากันไปเที่ยวนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยว Drammen นะเดี๋ยวเจอกันที่ Drammen ขับรถก่อนนะคะ ตอนนี้เรามาถึง Drammen แล้วนะคะ กำลังจะเดินไปดู Drammen บรูวะ ใช่ไหม อากาศดี แดดออกวันนี้ อะไรให้ดูเดี๋ยวให้ดู เห็นไหม อันนี้คือเมือง Drammen มาสองแม่ลูก อันนี้เป็นโรงแรม อันนี้เป็น Drammen Station Business Center ปิดหมดเลย โรงแรม Quality โคตรเงียบเหงาเลยลูกค้าแทบไม่มีเลย ช่วงโควิด เห็นไหม Quality Hotel อันนี้ใครเนี่ย เด็กเด็กที่ไหนเนี่ย หลงเหรอคะ หลงบ้าน มาทำอะไรที่นี่คะหนูบ้านอยู่ไหนคะ ไม่มีบ้าน อุ้ยตายแล้วหนูนอนที่ไหนคะลูก นอนข้างทาง ตาย ชีวิต ดีเดินมาเนี่ยเห็นเหล็กหลงทางมาเห็นปะ เดี๋ยวต้องตามฮีไปพาฮีกลับบ้าน เด็กหลงทาง ตอนนี้เราเดินเข้ามา Drammen Station สถานีรถไฟ Drammen นั่นเองนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเรามาทำไมนะคะ <laughs> เราไม่รู้เหมือนกันว่าเรามาทำไม ขอแค่ได้มานะคะ นี่ไง ไปดูรถไฟไหม ที่ฉันมาดิฉันพยายามกำลังเดินหาห้องน้ำนั่นไงห้องน้ำเห็นแล้วหรือเปล่า อันนี้เป็น Drammen Togstasjon สถานีรถไฟ Drammen นะ อันนี้เป็นเครื่อง ซื้อตั๋ว ถ้าใครจะขึ้นรถไฟเนี่ยมาซื้อตั๋วตรงนี้ได้ก็แค่เอาการ์ดเอา ใส่ตรงนี้แล้วก็ รับกัดตรงนี้ได้ อันนี้มันจะมีจอให้ดูด้วย โอ้ยอันนี้จะเป็น มันจะมีร้านอาหารร้าน พิซซ่าด้วย ไม่รู้เขาเปิดหรือเปล่าน่าจะปิดนะ นี่จะเป็น ไปลูกเราจะไปฝั่งโน้นใช่ไหมขึ้นตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ยหรือว่าเราจะลอดใต้อุโมงค์ตรงนั้นมันไปไหนแม่งงมาก เนี่ยใต้อุโมงค์ตรงนี้มันเป็นไปไหนเนี่ย
ฮัลโหล
มันไปอีกฝั่งหนึ่งปะ
มั้ง
หรือเราจะขึ้นไปข้างบนก่อน
อ๋อ
อะไรนะ
ตรงนั้นมีบันไดมันขึ้น
มีปะลองเข้าไปไหม ลองเข้าไปดีกว่า ตอนนี้นะคะเรากำลังพาพวกคุณไปล่าท้าผีกันนะคะ ไม่เกี่ยวคนละเรื่อง ใช่ไหม ดิฉันต้องให้ลูกชายดิฉันนำหน้าไปก่อนนะคะเขามีหน้าที่ปกป้องคุณแม่ นะคะ คุณไหวไหมคะ ไม่ไหวนะคะเดินขึ้นไปเลยค่ะ มันเป็นอะไรสักอย่าง ตื่นเต้นจังเลยค่ะตื่นเต้นเพื่อ มันเป็นห้างขึ้นมาตรงนี้มันเป็นห้าง ใช่ไหม เห็นไหมหมาม่าโอ้โหแม่งคันเดียวกันคือถ้าเราขึ้นมาตรงนี้มันก็ขึ้นมาตรงนั้นใช่ปะ ตื่นเต้นตรงไหนวะเนี่ย แล้วเราจะไปสะพานฝั่งนู้นได้ยังไงเราก็แค่เดินข้ามไปแล้วก็เดินไปอีกใช่ไหม เห็นไหม จะให้ดูอันนี้เป็นบรรยากาศ เมือง Drammen นะคะ เราจะไปสะพานตรงนู้นกัน อ่ะเราเดินมานะคะมันจะมีที่ลงตรงนี้เราจะไปสะพานตรงนี้ เหมือนมันจะลื่นเลยอะลื่นปะ เราจะทำเด็กชายจินวัฒน์ไปนะคะ ถ้าเป็นเด็กชายจินวัฒน์เหรอคะ ไม่ใช่
กิน
อะไรนะคะลูก
นั้นชื่อนอนเดียวกัน
อะไรนะ
กินเหมือนชื่อ
กลิ่น มึงจำได้กระทั่งกลิ่นทูน่ะวันนั้น <laughs> จริงเหรอ
น้ำสกปรก
ลูกชายบอกว่าน้ำสกปรกมาก เขาว่ากลิ่นเดียวกันกับทูน่ะวันนั้นเลยอะ จำกระทั่งกลิ่นน้ำได้ด้วยอะ ถามว่าสกปรกจริงๆนะเว้ย น้ำมันดำมากเลยเห็นไหม นะ ทำไมมัน
แต่คนก็เล่น
แต่คนก็เล่นเหมือนเดิมนะ อันนี้จะเป็น รถไฟ สถานีรถไฟจะอยู่ติดกับสะพานนะคะ อันนี้จะเป็นชายหาด ชายหาดบ้านเขาก็จะเป็นก้อนหินประมาณนี้ ฉันจะให้ดูบ้านหลังนั้นเล็กๆนะไม่ใช่อะไรนะ มันดูเหมือนซาวน่านะ เหมือนห้องซาวน่าเวลาเราเล่นน้ำแล้วขึ้นมาแล้วก็ เข้าซาวน่าตรงนั้นได้หรือเปล่าเราลองเข้าไปดูก็ได้ น่าจะใช่เลย แต่คิดว่ามันเป็นอะไรคะ ซาวน่าปะ
แน่นอน
ซาวน่าซาวหลัง ใช่ไหมมันเขียนว่า kokk อ่ะ มันเป็นร้านอาหารหรือเปล่าลูก ใช่ปะ Kokk นี่ไงเขียนอยู่เนี่ยคืออะไร Velkommen til Kokk Drammen. Så ja. Her kan du nyte
<chuckles> สวยมากจริงด้วย
kombinasjon og ขู่ว่ามีซาวน่าอะ ซาวน่าจริงๆด้วย
เล่นน้ำลงสระ
เออ
เดียว
ดีด้วยนะมันมีซาวน่าให้ด้วยนะเนี่ย เนี่ยเป็นห้องซาวน่า เนี่ยช่วง summer เขาจะมาเล่นน้ำกันตรงนี้แล้วก็ เล่นน้ำเสร็จอากาศเย็นๆก็เข้ามาห้องซาวน่าได้เราเข้าไปดูได้ไหม ลองเข้าไปดูดีกว่านะ ลองเข้าไปดู โอ้สะพานมันก็น่ากลัวเหลือเกินเนี่ยเห็นไหม ไหวปะเนี่ย ทำไมเรากล้าเดินเข้ามาเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นห้องซาวน่า ใช่ปะ ซาวน่าไหมคะลูก
70 โมง
โอ้ย70 โครน ชั่วโมงเหรอหรือว่าอะไร มันจะเป็นชั่วโมงเหรอ
มั้ง
โอ้ กูงงมากทำไมเรากล้าเดินข้ามมาสะพานอย่างนี้งงมาก
มันหักแน่
มาไปก็ได้วะ อันนี้จะเป็นที่จอดเรือท่าเรือของเขานะ ใครมีเรือเขาก็จะมาจอดแบบนี้ตอนนี้เขายังไม่เอาเรือลง ยังไม่ summer ดี อันนี้เป็น leilighet อพาร์ตเมนต์ อันนี้เป็นอะไรเนาะเป็น leilighet หรือว่า hotel
เอออะไร
leilighet ปะ สวยน่าอิจฉาเนาะคงจะแพงน่าดูเลย leilighet แถวเนี้ย บ้านอยู่ติดโคตรสะดวกสบายคงจะแพงน่าดูเลยนะเนี่ย เด็กหลงทางเดินไปเรื่อยเปื่อยไม่มีจุดหมายปลายทางนั่นเห็นไหม เด็กที่ไหนก็ไม่รู้เป็นเด็กไทยนะคุ้นหน้ามากเลยไม่รู้มาจากไหน เออใครวะ ฉันก็เดินตามเขานะต้อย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  คุณจะพาดิฉันไปไหนคะ ฮะ
ไปสภา
ไปสะพาน สะพานอย่างสะพานมันขแมดแต่ เดินมาถ้าไม่เบรกเนี่ยตกแล้วเนี่ยตกน้ำแล้วเนี่ย
นี่คืออะไร
มันคืออะไรอ่ะ ประติมากรรมชั้นเลิศ
อะไร
ทำไมเงียบเหงาวังเวงอย่างนี้เนี่ย ช่วงโคโรนา
สุดยอดไม่มีคน
เนาะ อันนี้จะเป็นในเมือง เงียบมากเลยไม่มีคนเลย คืออะไรเราเดินข้ามไปฝั่งนู้นสิลูกหนูจะไปไหน Drammen เวลาบรรยากาศในเมือง Drammen ตอนนี้กี่องศาตอนนี้ประมาณ6 องศาได้ไหม สถานที่ต่างๆปิดหมดเลยโรงแรม เห็นไหมเห็นบรรยากาศหรือเปล่า เนี่ยบรรยากาศที่มองจากสะพานนะอันนี้เมือง Drammen นะเนี่ย สะพาน อันนั้นคือ ยูเนียนเซียนะ แกรนลันบิก อันนี้อ๋ออันนี้มันเป็นไอ้นั่น มันเป็นห้องสมุด Bibliotek คาเฟ่บาร์ มันเหมือนเป็นห้างไหมอันเนี้ยหรือเปล่ามัน ว่าตรงนั้นก็สะพานอันหนึ่ง ไป เดินหาร้านพิซซ่ากินกันดีกว่า เขาจะเปิดไหมเนี่ย แม่หิวมาก เดินขึ้นสะพานไปแล้ว อันนี้อีกฝั่งหนึ่งเห็นวิวภูเขาด้วย มันเป็นคล้ายๆเป็นสะพานข้ามเมืองเขาแล้วก็เป็นจุดชมวิวด้วยนะ
Još maleška 4 godine imao.
เห็นเมืองไหม คุณดูเด็กคนนั้นสิคะเด็กคนนั้นเดินไปไม่รอเลยอ่ะ <laughs> คุณจะไปไหนทำไมคุณไม่รอเลยฉันเลย อะไรนะลูก
น่ากลัว
ใคร เธอว่าอะไรนะ
น่ากลัว
น่ากลัวอะไร
ความสูง
หนูกลัวความสูงเหรอโอ้โหแค่นี้มึงกลัวความสูง
ไม่รู้อะ
ทำไมอ่ะทำไมหนูเป็นอย่างนั้นล่ะลูก
สูงนิดเดียวก็กลัว
เอาไม่ใช่ลูกฉันผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ลูกฉัน ผู้ชายคนนี้เขาเคยเป็นบ้า ไม่เคยไหมได้ดูใน TikTok ไหม เอ้ยสวยวิวนี้สวย นะ สวยนะ
แต่คนลบกล้อง
อะไรนะลูก
คนลบ
อันนี้เป็นเมือง ทางด้านหลังที่เราเดินมานะ Drammen ผู้ชายคนนี้เขาเคยเป็นว่า <laughs> ไม่ใช่
เคยเป็นว่า
ไม่ใช่เธอเคยดูไหม TikTok อ่ะ
ไม่เคย
ใช่ไหมมันจะมี TikTok อันนึงที่มันบอกว่าผู้ชายคนนี้เขาเคยเป็นว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
เบีย <laughs> เขาไม่ใช่ลูกฉัน ไป ฉันไม่เห็นยังตั้งแต่เดินมาฉันยังไม่เห็นร้านอาหารร้านพิซซ่าเลยนะคะฉันจะได้กินข้าวไหมคะวันนี้ฉันหิวข้าวแล้วค่ะ
ไม่ได้กิน
อากาศดีอุ้ยอากาศเริ่มเย็นแล้วฉันจะหาแต่มาม่าจะพานั่งหาร้านพิซซ่าที่มันเป็นแบบว่า พิซซ่าที่มัน นั่งตากแดด นะ มาม่าหิวข้าว ตอนนี้ดิฉันหิวข้าวแล้วนะคะ ดิฉันกับลูก พยายาม เดินหาร้านอาหารนะคะ ไม่เห็นร้านอาหารเราเห็นแต่ถังขยะนะคะไม่แน่เราอาจจะได้คุ้ยถังขยะกินกัน สองแม่ลูกเพื่อที่จะประทังชีวิตนั่นเองนะคะ เอาไหมลูก คุ้ยขยะชวนลูกคุ้ยขยะแล้วนะกูหิวร้านอาหารไม่มีคือช่วงโควิดเขาปิดหมดเลย ใช่ไหม เราตัดสินใจแล้วนะคะว่า เราสองคนแม่ลูกจะ คุ้ยขยะแถวนี้กินนะคะเพราะว่าร้านอาหารไม่เปิดเลยนะคะ เอาไหมลูก
นะ
เอาปะ
ไม่หรอก
ดีกว่าไม่มีอะไรกินนะ เอาปะ
มีเงินไม่เป็นไร
มีเงินเดี๋ยวนี้มี ลูกบอกว่าเรามีเงินไม่เป็นไรแต่เรามีเงินแต่ไม่มีร้านอาหารเปิดเลยมึงจะกินอะไร นะ นี่แหละเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ามีเงินอย่างเดียว ไม่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะคะ นะ มีเงินซื้อแต่ไม่มีร้านอาหารเปิดเลยนะ อันนี้เราจะเดินมานี่ละ ข้างล่าง นี่รู้สึกว่าจะเป็นในเมืองไหมลูก เป็นในเมืองไหมนั่นอีกฝั่งหนึ่งเราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะ นี่เป็นสะพาน หรือว่า อีกฝั่งหนึ่งที่เราข้ามมาเมื่อกี้ไง
สั่งพิซซ่าก็ได้
ที่ไหนลูก
สั่งอาหารแล้วก็ไปรับ
จะบ้าเหรอไปรับที่ไหน ไม่ไอ้ตรงไอ้ togstasjon นั่น ไอ้ตรงสถานีไอ้รถไฟอ่ะแม่เห็นมันมีร้านเปิดอยู่นะ แต่เดี๋ยวตอนนี้เขาปิดหรือเปล่าเขานั่งตามร้านอย่างนี้ไม่ได้หรือเปล่าลูก นะใช่ไหม ตอนนี้ลูกชายดิฉันกำลัง หมกมุ่นนะคะ เรื่องอาหารนะคะ เธอกำลังหาร้านเจอร้านอะไรคะลูก
แม็ก
เจอแม็กจะกินแม็กใช่ไหมคะ ตอนนี้ฮีกำลังหมกมุ่นอย่างแรงเลยนะคะกำลังโทรสั่งกำลังเสิร์ฟร้านอาหารไปเต็มที่เลย <laughs>
River du lenge nok, vet du, så.
อ่ะทำหน้าที่ต่อไปค่ะลูก
อืม
คือลูกชายดิฉันไม่อยากคุ้ยขยะกินนะคะกำลัง search หาร้านอาหารนะคะ ฮีกำลังพยายามมีความตั้งใจอย่างแรงมาก เราไปกินแม็กก็ได้แม็กก็ได้
อืม
เจอยังเจอปะ
ถ้าเดินไป ต่อแล้วก็ไปทางซ้าย
ทางซ้ายมือก็เข้าในเมืองเดี๋ยวลูก
อืม
ใช่ไหม
แล้วก็จะมีร้านอาหารใน
ตอนนี้
โอเค
เราเจอแล้วนะคะร้านอาหาร คือตอนนี้ดิฉัน กินควายได้ทั้งตัวเลยเพราะหิวข้าวมากตื่นเช้ามาก็กินแอปเปิลนะคะ
บ่อยได้
กินควายได้ทั้งตัว ตอนนี้เรากำลัง เดินหาร้านอาหารเพื่อที่จะประทังชีวิตของเราสองคนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปปั้น ประจำเมืองของเขานั่นเองนะ ตอนนี้นะคะเราสองคนแม่ลูก นะ กำลังจะเดินทางไปตามหาแม็กนั่นเองนะคะ กำลังเข้ามาในเมืองแล้วนะคะลูกชายก็กำลังหมกมุ่นอย่างแรงมาก นะ คือแบบเดินก้มหน้าก้มตาเมื่อกี้เห็นสาวนะคะนางอายนางก็เลยเดินก้มหน้าก้มตานะคะ อายเหรอลูก อายสาวเหรอ
คนเขาหล่อไม่อาย
อะไรนะ
คนเขาหล่อไม่อาย
มันเขาหล่อมันบอกเขาหล่อ ลูกชายฉัน ได้แม่มาเยอะนะเนี่ยเราเนี่ย
เหี้ย
โอ้ finally we found McDonald's yeah ป้ายห้ามเดินนะคะ คือ มึงจะไปไหน <laughs> กลับมาก่อน เขายังไม่ให้ได้คนข้ามนะคะคุณ <laughs> ก็ใช่ไงคือเราต้องทำตามกฎระเบียบไงคะลูกดูเห็นป้ายแดงไหมเขาไม่ให้ข้ามก็ไม่ต้องข้าม
ยังไงก็ไม่มีรถทุกหลังก็เลย
มาอยู่บ้านเมืองเขาเข้าเมืองตาหลิวเราต้องเหลียวตาตาม คุณเห็น Macdonald ข้างหน้าไหมคะ เห็น Macdonald ไหมคะ เรากำลังจะไปตรงนั้นนะคะ
ว่าคนเต็มแน่
อะไรนะ
คนเต็มแน่
นั่งข้างนอกนะ เนี่ยเราซื้อออกมานั่งตรงนี้ก็ได้ ถ้าอยู่ ข้ามได้แล้วอันนี้ถ้าอยู่ต่างประเทศนะเราต้องรอสัญญาณคนข้ามก่อนนะคะนะถ้าเป็นไฟแดงก็ห้ามข้ามไฟเขียวเราก็ข้ามได้ถึงจะไม่มีรถก็แล้วแต่นะคะนะ
ไม่มีก็ไม่ตาย
มันเหมือนไอ้นี่แล้วนะมันเหมือนเมืองเก่าฝั่งโน้นอะแม่ว่าเหมือนอิตาลีเลยว่า อันนี้อ้าวพอดีค่ะเรามาไฟเขียวเดินได้ค่ะไฟเขียวเดินได้นะ จุดหมายปลายทางของเราคือ Macdonald นั่นเองนะคะ ได้แล้วนะคะ Macdonald
ไม่เอาแล้ว
เรานั่งข้างในปะดูจากนั่งข้างในไหมลูก นั่งข้างในไหม พอมาถึงนะคะพวกคุณอ่านป้ายนะคะ We want to open คุณ for take away นะคะเอ้ยตั้งกินไม่ได้นะคะต้องซื้อกลับบ้านอย่างเดียวนะคะเสียใจด้วยนะคะ คือตอนนี้นะคะเราเจอร้านอาหารที่ชื่อว่าร้านตุ๊กตุ๊กนะเราคาดว่าจะเป็นร้านอาหารไทยนะคะเราจะเดินเข้าไปดูกันว่าปิดแล้ว เฮ้ยเขาปิดหรือเขายังไม่เปิดวะ
ติดนะ
ปิดนะตุ๊กตุ๊ก ตอนนี้นะคะเราเจอร้านอาหารอ้าวเขาไปแล้วเนาะ เราเจอร้านอาหารที่ติดอยู่ ไปลูกไป เขาเจอร้านอาหารที่ติดอยู่ข้างทางนะ ก็เลยจะไปดูกันว่า ไม่มีลูกค้าเอ้ยมีอยู่มีคนนั่งอยู่เขาเปิดอยู่ลูก แต่เขาปิดปะ ปิดเหมือนเดิม เอางี้แล้วกันหนูไปซื้อแม็กมาแล้วก็เราก็มาหานั่งกินแถวนี้ก็ได้เนาะ ตอนนี้ จะมาอยู่ข้างไอ้นี่ ข้างแม่น้ำ ดูร้านอาหาร ถ้าปกติอะถ้าไม่ใช่โคโรนาก็ตรงร้านอาหารตรงนี้ก็เปิดนะ แต่ตอนนี้ปิดหมดเลยหาร้านอาหาร นั่งทานไม่ได้เลยต้องซื้อ ต้องเข้าไปซื้อแล้วก็หาที่ออกมานั่งตอนนี้ให้ลูกเข้าไปซื้อแม็กอยู่ ดูดิ ร้านอาหารปิดหมดเลย น่าสงสารมาก ตอนนี้เรากำลังจะกลับกันนะคะนะกำลังจะเข้าอุโมงค์อยู่แล้วดิฉันขับรถผ่านมาประมาณ 3,852 อุโมงค์แล้วนะคะ อุโมงค์เยอะมาก ตอนนี้กำลังจะ กลับบ้าน เดี๋ยวก่อนกลับจะพาไปดูจะพาไปแวะร้านไทยร้านขายของไทยนะ เดี๋ยวพาลูกชายไปซื้อ อาหารไทยไปทำอะไรกัน เดี๋ยวเจอกันค่ะ
ซื้อมาม่า
เออถ่ายนะขับรถใต้อุโมงค์เห็นไหมมันเห็นอะไรบ้างไหมเนี่ย
เห็นเนอะ
เห็นอยู่เหรอ
อ๋อ
แสดงว่ามันปรับแสงเอง auto เองไงใช่ไหม
อืม
อุโมงค์เยอะมากเลยอ่ะ ดูผิด ร้านเอเชีย ร้านขายอาหารไทยวันนี้ปิดนะคะ มาเสียเที่ยวแต่ยังไงวันนี้เราก็กำลังจะกลับบ้าน วันนี้ขอปิดคลิปแค่นี้แล้วกันเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีที่ไหนสวยๆจะพาไปเที่ยวกันอีก เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสิลูก สวัสดีครับ